แบบนี้นะครับ จุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นโจงกระเบนได้จังไดลองเบิ้ง เตรียมจับแบบนี้นะฮะ เขาสิมาตั้งขางนะครับมาตั้งขางปล่อยไปเลย สิ่งค่อนข้างสีตรงน้อยนะแม่เนาะ ตรงน้อยตามขนาดผู้ใส่ ดีนะศึกษามา ได้โจทย์ยาก นี่ครับได้ปมสองปมแล้วหมุนมาด้านหน้ากับด้านหลังครับผม ที่เป็นโจงกระเบนนะครับหมุนมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นจีบโจงกระเบนยุ่งสิ้นนะครับจริงๆแล้วผ้ามันจะเหลือเยอะนะครับนอกจากพับผ่าด้านนี้กลับไปกลับมาเป็นจีบนะครับพับเสร็จก็เหมือนเดิมยัดลงนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันก็พับกลับไปกลับมาดึงขึ้นนิดนึงแล้วก็เหน็บลงนะครับผมเหมือนกันจะเป็นทรงโจงกระเบนแล้วนะครับทำไงถึงจะเป็นโจงกระเบนห่างกันสักประมาณ ฟุตหนึ่งครับ นะครับก็เอาสองด้านนี้ครับผมเย็บใช้กันรวบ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 ถึงซื้อครับผมแค่นี้ ครับผมแค่นี้เอาจนกัดเลยครับ ผ้าไหมแค่นี้แน่นจะปักเข็มกัดยากนะครับผม โอเค โจงกระเบนถ้าจะเดินง่ายก็คือเราต้องถ่างขาออกดูนะครับ คือเดินได้เอาลองเดินหมุนรอบซ้ายรอบขวาเข็มขัดใส่ได้เลยนะครับเป็นโจงกระเบนเหมือนผ้าสี่หลาเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วอีกแบบนึงเป็นชุดแสกสั้นนะครับผมลองดูนะครับ การนุ่งผ้าสดเทคนิคไม่หลายแบบครับมีเข็มกลัดแล้วก็การมัดผ้าแค่นั้นนะครับ ชุดแสกสั้นนะครับผมเอาขึ้นมาที่คอเลยนะครับเอาแขน ขึ้นมาที่คอแบบนี้นะครับ เข็มกลัดติดนะครับตรงไหล่เหมือนเดิมครับไปจับ แล้วก็เอาแขนออกถูกต้องครับ ยกแขนออก แขนออก จะได้ไม่ถอดเสื้อ แบบนี้นะครับยังก็เสร็จเนี่ยถ้าใส่แบบนี้มันก็คือสิว่าเป็นงานง่ายเกินไปนะครับแต่ด้านนี้นะครับเขาจะเอาผ้านะครับยัดไปด้านในให้มันเป็นจีบทวิตนะครับผม เป็นจีบทวิตนะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกัน นะครับยัดเข้าไปจัดผ้าให้เรียบร้อยเลย เข็มขัดรัด โบแมนหรอกครับคือผ้าไทยเนี่ยครับผมใส่ยังไงก็สวยประมาณนี้ ประมาณอย่างนี้ครับผม เป็นจีบแจ็คซี่กับงามแล้วคือผ้าไทยนะครับด้านหน้าด้านหลัง ครับ แม่ว่าง่ายบ่ได้บ่พอได้บ่ แต่จะกล้าใส่ไหมแค่นั้น ได้ครับกล้าครับเพราะงานที่เราจะไปเนี่ยมันคงไม่ใช่ไปตลาดนะไม่บ่แม่นไปซื้อของนะครับเขาไปงานเลี้ยงงานอย่างไรครับเราใส่ชุดแบบนี้รวมแต่งหน้าทำผมแล้วมันก็จะองค์รวมก็จะเข้ากันก็จะเป็นความเหมาะสมนะครับผมแต่ถ้าเราจะใส่ชุดแบบนี้ไปซื้อของตลาด มันก็ได้แต่มันจะเด่นไป คนก็จะมองนะครับผม เราก็มีเข็มขัด เครื่องประดับติดบ้างนะครับมีสร้อยใส่สมมุติว่าถ้ามีสร้อยนะครับผม เข็มขัดเงินสร้อยเงิน ขอสร้อยเงิน
ตัดก็ได้ใส่ทีเดียว
หมุนค่ะ ครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นชุดที่ทันสมัยนะครับผมเราเรียกว่าทันสมัยบนความเป็นไทยนะครับบนความเป็นผ้าไทยนะครับผม จริงๆจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าที่น้องสวยอย่างเดียวนะครับ ก็คือ
รถกลับบ้าน
<laughs> แม่นครับเก๋เคยพาน้องไปหลายเวทีหลายงานประกวดนี่ใช่ครับ บางทีเราไม่ได้ตัดชุดไว้นะครับ ก็เอาผ้ามานุ่งนี่สิแหละครับ นุ่งไปคัดตัวรอบแรก ไปเจอกับกรรมการไปรายงานตัวใช่ครับเขานุ่งผ้าแบบนี้เขาก็ต้องได้เปลืองเงินตัดชุดใหม่เลยนะครับเพราะตัดชุดผ้าใหม่แต่ละชุดก็ค่อนข้างราคา หลายบาทนะครับผมนุ่งแบบนี้เขามีผ้าอยู่แล้วเขานุ่งแบบนี้ จับใส่ไปสักพักหนึ่ง5 นาที10 นาทีได้ถอดแล้วนี่แหละครับเป็นการประหยัดไปนะครับผม อีกแบบไหมครับ